แต่ละอย่าง พออุ้มดอกไม้
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวแถมให้แถม
เอาแถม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 ปิดไฟไอ้บ้า
ให้
ปิดไฟทำไมกันล่ะฮะ พี่อุ้มอยู่บ้านใคร น่าจะบ้านพี่กบนะแล้วพี่กบอยู่บ้านพี่อุ้ม พี่ซันอย่ายอมพี่อุ้มพี่ซันเป็นคนยอมคนถ้าสู้คนตายนานแล้วจริงพี่จะบอกให้ จริงจังวะ เพื่อน้องๆก็ทำได้ทุกอย่าง
โอเคนะทุกคน
กด V ได้อะไร
อาการหนักโอ้โหต้องทำแล้วแหละ พี่ดีเจสมุทรเขาให้ขนาดนั้นขอบคุณพี่เดอะเบนบีบี้ด้วยนะครับ VP คนแรกของเราขอบคุณยู
อ่า อืม
เกมเลิฟ
ตบมือโอ้โห
เลิฟเลิฟอะไรอ่ะอ่านไม่ออก
love เลย love เลย love เลยเกม
เลิฟเลยเลิฟเลยเลิฟเลย
love เลย love love จุ๊บจุ๊บมั่ว <laughs> พี่อุ้มจะนอนตอนไหนอ่า
ห้าทุ่ม 11นอนตอนนี้เลยก็ได้ไปละ
5 ทุ่ม อ่ะถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งป้าต่ายด้วยนะครับส่งไปเยอะๆนะครับ แท็กไปถึงพี่ซิโก้ด้วยก็ได้นะครับ
อืม พี่โก้แกไม่เล่นโปรแกรมนี้พี่โก้ แกนอนแล้วตอนนี้
พี่โก้แท็กไปทางอินสตาแกรมอ่ะแล้วเดี๋ยวแกเห็นเอง
พี่อุ้ม capture สั่งเยอะไปแล้วสั่งเยอะไปแล้วตอนนี้สั่งเยอะไปแล้วขอบคุณอิจิโกะด้วยครับ สองปรบมือ พี่โก้ซ้อมโหดไหม ก็ โอเคนะ พี่อุ้มได้คุยกับ unfollow บ้างปะยังไม่ได้คุยเลย พี่อุ้มขอหวยสามตัวตรง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เองเรื่องหวยนี่ไม่ต้องถึงใครเดี๋ยวพี่เอง
มาเมืองกาญเปล่าพี่อุ้ม
อาจารย์คง อาจารย์คงก็สู้พี่ไม่ได้อุ้มเรื่องหวยอ่ะ
จริงเหรอพี่
จริงเดี๋ยวพี่มีทีเด็ดเลยอ่ะ เดี๋ยววันที่ 30เดี๋ยว30วันที่30เดี๋ยวขอฝันเอา2
จัดดิจัดดิ
คืน
โอเคฝันดีครับใครไปนอนฝันดีจ้า
เดี๋ยวจัดไว้ให้
แหม
พี่เรื่อย
ยิงพีบีสักเกมไหม เอาไหมเอาไหม
มา มามา
เปิดรูปพี่อุ้มตอนกลางคืนน่ากลัวมากพี่อุ้มเคยขี่ควายไหมไม่เคยไม่เคย พี่อุ้มเตะกรุงเทพวันไหนมีไปเตะที่สมุทรปราการนะครับวันที่31จะถึงกี่โมงครับพี่ซัน
ก็ อีกสัก15 ทีไหม
ขอบคุณ ขอบคุณใครอะพี่เซ็กซี่หนึ่งเซ็กซี่ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอังกฤษ
ESMN Gifts เนี่ยภาษาอังกฤษให้พี่ไว้ใจพี่เรื่องภาษาพี่จบ
โอเคโอเค
เอกอัครราชทูตมาเกี่ยวไหมนะ
เออมันเกี่ยวตรงไหนวะ
วะ
ขี้เกียจไปโรงเรียนว่ะพี่อุ้ม ทนทนหน่อยตอนพี่นะโดดตลอดไม่สนหรอก
อ๋อ
ก็โดดไปเลย จริงๆตอนพี่เป็น เล่นเล่นบอลไปด้วยไงซ้อมเช้า โอ้โหไปถึงปุ๊บก็หลับ ปุ๊บแล้วก็โดดออกจากห้องพอครูแบบว่าปุ๊บโดดออกจากห้องเลยพอออกจากห้องปุ๊บเดี๋ยวเราก็ต้องมาแก้อยู่ดีพอปิดเทอมปุ๊บเราก็ต้องมาแก้พอเราต้องมาแก้เราแก้เราส่งงานรายงานเดียวไงเออ ส่งรายงานเดียว ส่งรายงานเดียวนะครับคือ <laughs> อันนี้เอาหานะเอาหานะเอาหาเอาหาเอาหา เอาหาไม่ต้องมาทำตาม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคนที่จะคุมกัปตันทีมชาติไทยก็มีอยู่คนเดียวแหละที่คุมได้จริง อะไรใหญ่กว่าอุ้มธีราทรยังไม่รู้เหรอ รู้น่าจะรู้แล้วนะอะไรใหญ่กว่าอุ้มธีราทรอ่ะ
พี่อุ้มจบอะไรจบอัสสัมชัญธนบุรี ลีโก้ใส่สตาร์ทไฮเปอร์เวนอมตัวเก่านะครับ
ลิควิดไดมอนด์ครับ
ลิควิดไดมอนด์ โรงเรียนนาดาวใช่ป่ะใช่ใช่นั่นแหละที่ฮอร์โมนไปแสดงนั่นแหละโรงเรียนนั้นแหละ เราต่อไม่เอา เดี๋ยวอาจจะโดน
โดนแบน
อะไรเคลี้ยงมาจากข้างหลังก็ได้
อ่ะโหวตแล้ว ทนเสียงหอนได้ไหม
พี่ ทาฟันดำ ปีนี้บุรีรัมย์จะได้กี่แชมป์3แชมป์ ซ้อมครับพรุ่งนี้ซ้อมบอลซ้อม5 โมง
ไม่กดก็ได้
สะท้อนมากๆ
ไม่ท้อนเนี่ยไม่กดก็ได้ เดี๋ยวจะหาวิธีมาให้แล้วกันมันจะได้พูดคุยแบบมีสีสันศิลปะอะไรเงี้ยพี่จะคอยกดพี่ชอบมากเล่นเอฟเฟกต์เนี่ยสนุกขอบคุณใครวะ
ขอบคุณไม่มี <laughs> ไม่มีใครส่งอะไรจะขอบคุณทำไมล่ะ
อืม ควายเท่มาก
พี่ดูดบุหรี่ปะไม่ดูดครับ ไม่ดูดบุหรี่ไม่ชอบ
ดูดบุหรี่ปากดำครับ
ไม่ชอบดูดบุหรี่ไม่เคยดูดด้วย
อืม อืมไม่
อย่าไปเอาแบบพี่ซันครับ
เลิกแล้วครับ
<laughs>
เมาพี่ต้นหน่อยพี่อุ้มแต่งงานเมื่อไหร่
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าวางไว้ปีหน้า วินอนาวินอะไรอ่ะมันเร็วอ่ะอนาวินดูดครับเคยเห็นจริงเหรอ มั่วแล้วมั่วแล้ว เผาพี่มุ้ยหน่อยพี่มุ้ยก็ไม่มีไรเผาอ่ะ
อืม
วันๆก็เล่นแต่เกมในโทรศัพท์อย่างเดียว
อืม ฮอนฮอนฮอน
อยู่หน้าคอม
อ่าเล่นฮอน
ตีฮอนแล้วก็มีเกมอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนอันนั้นอ่ะ
อืม
ก็เล่นแต่โทรศัพท์อ่ะมุ่งมั่นเขามุ่งไปเป็นคนมุ่งมั่นมากเกมพงเกมไพ่อะไรที่อยู่ในโทรศัพท์เขาเอาหมดอ่ะ
อืมอืม
ขอให้มีโทรศัพท์แบตไม่หมดอ่ะเขาพอแล้วพี่มุ้ย
เท็กซัส 9K ขอบคุณน้องบัตเตอร์ด้วยสำหรับหนึ่งลูกอมนะจ๊ะ
ขอบคุณมินิมินิ มินิอะไรอ่ะมินินิดเหรอ
มินินิด อืม
หนึ่งลูกอมครับ พี่อุ้มใส่ตารุ่นไหนไฮเปอร์เวนอมครับไฮเปอร์เวนอม
หาซื้อได้ที่ไหนครับอุ้มครับ
พี่อุ้มแต่งงานชวนมี ที่อ๋อผมเป็นพรีเซนเตอร์ไนกี้ครับก็ที่อาลีก็มีขายครับที่อาลี
อ๋อ
เป็นครบทุกวงจรครับสตาร์ท
ครับผม
ฟุตบอลที่อาลี
ดีเจจูน
ตอนนี้ก็ เมาส์พี่ก้อง เมาส์พี่ก้องเหรอ ไม่มีอะไรจะเมาส์เมาส์ไม่ได้ สนิทกับพี่ตังเปล่าก็สนิทครับ ก็โรงเรียนเดียวกันนะสามเหมือนกัน ส่งรายได้ลายเซ็นพร้อมรูป ไปรอเล่นเกมนี้เลย เพจพี่อุ้มพี่เบส ไอ้ต้นน่ะมันขี้โวยวายเนี่ย ชอบโวยวายชอบโวยวายพี่ เผาเจ เผาเจ ไอ้เจนี่มันอะไรวะ ไอ้เจมชอบต่อย ชอบต่อยเจอะ ชอบไม่ยอมคนเวลามันแพ้อะไรเงี้ย เล่นเล่น
ทุบ
เล่นชอบทุบเล่นสลาฟกันนะมันแพ้ไม่ได้นะแพ้แล้วมันชอบไล่ต่อยเวลามันแพ้จะไปเรียกมันไอ้ลาฟไอ้ลาฟไอ้ลาฟแพ้เรียกไอ้ลาฟไอ้ลาฟ มันงอนมันชอบงอน
แล้ว แล้วหมัดมันแหลมอะหมัดมันแบบ
ไอ้ลาฟ
หมัดมันแหลมอะ
มันชอบเจาะยางมันชอบเจาะยาง
เออมันอย่างเงี้ย
ต้องขู่มันมึง ต้องขู่มันนะต่อยต่อยต่อยคืนนะ อะไรเงี้ย
อืม
มันถึงจะไม่กล้า